วิมลเกียรตินิเทศสูตร ตอน ปริเฉทที่สิบสาม ธรรมปฏิบัติบูชาวรรค ก็โดยสมัยนั้นแล ท้าวสักกรินเทวราช ขยายความครับผม ท้าวสักกรินเทวราช พระอินทร์นะผม ได้กราบทูล พระผู้มีพระภาคในท่ามกลางบริษัทว่า ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์ มาตาว่าจะได้เคยสดับฟังพระสูตรนับด้วยร้อยเป็นอเนก นับด้วยพันเป็นอเนก จากพระผู้มีพระภาค และจากพระมัจฉุสีโพธิสัตว์ก็จริง แต่ก็บ่ห่อจะได้เคยสดับพระสูตรอันเป็นอจินไตย มีอิสรมหิทธิธานุภาพ ขยายความผม อิสรมหิทธิฤทธานุภาพ คือมีฤทธิ์อำนาจศักดิ์สิทธิ์ไม่ขึ้นกับใคร เป็นตัดสวธรรม ขยายความผม ตัดสวธรรมคือธรรมแห่งตัวตน ที่มิผันเปลี่ยนสุขุมคัมภีร์ภาพ เห็นปานดั่งพระสูตรนี้เลย พระพุทธเจ้าข้า อาศัยความเข้าใจในธรรมรส ซึ่งพระองค์ทรงแสดงแล้ว หากมีสรรพสัตว์ใดๆสดับซึ่งพระสูตรนี้ มีศรัทธาแลความเข้าใจน้อมรับดำรงไว้หรือได้ สวดสาธยายเป็นต้น บุคคลนั้นย่อมจะบรรลุซึ่งธรรมในพระสูตรนั้น โดยมิต้องวิมุตติกังขาใดๆ จะป่วยกล่าวไปใหญ่กับผู้ที่สามารถนำหลักธรรมในพระสูตรดังกล่าวไปปฏิบัติตามได้เล่า บุคคลผู้เช่นนั้น ชื่อว่าได้ปิดทวารแห่งทุคติภูมิ เป็นทวารแห่งสัพพกุศลธรรมออกแล สัมมาสัมพุทธะทั้งหลายย่อมตามอภิบาลระลึกถึงเขา บุคคลดังกล่าวย่อมอาจหาญในอันกำราบปดาพาหิระทิ จำกัดข่มขี่มารภัยให้พ่ายแพ้ ชื่อว่าได้บำเพ็ญอบรมโพธิญาณสถิตด้วยดีในภูมิตรัสรู้ เจริญตามรอยพระบาทสุคนของตถาคตทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากมีบุคคลใดน้อมรับดำรงไว้ซึ่งพระสูตรนี้ก็ดี เจริญรอยสาธยายพระสูตรนี้ก็ดี หรือปฏิบัติตามธรรมคติในพระสูตรนี้ก็ดี ข้าพระองค์พร้อมด้วยเทพบริวารจะไปสักการบูชาและรับใช้อุปทานบุคคลนั้นๆในสถานคามนิคม ชนบทราชธรณี หรือบรรพตตัดวสน ปาชนัย หากมีพระสูตรนี้ประดิษฐานอยู่ไซข้าพระองค์พร้อมด้วยเทพบริวารก็จะไปรักษาดูแลยังสถานที่นั้น ชนเหล่าใดที่ยังไม่มีจิตเลื่อมใส ยังเอ่อจะยังความเลื่อมใส ของเขาเหล่านั้นให้บังเกิดชนเหล่าใดซึ่งมีความเลื่อมใสแล้วก็จะตามอภิบาลคุ้มครองชนเหล่านั้น พระบรมศาสดาตรัสว่าสาธุสาธุเทวราชเป็นตามดังที่พระองค์ตรัส ตถาคตขออนุโมทนาในสัมปสานีจิตของพระองค์เป็นความจริงที่เดียวที่พระสูตรนี้เป็นพระสูตรประกาศประกาศแสดงถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันเป็นอจินไตยแห่งพุทธทั้งหลายทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคต เพราะเหตุฉะนั้นแล เทวราชหากมีกุลบุตรกุลธิดาใดน้อมรับดำรงไว้ซึ่งพระสูตรนี้หรือสวดสาธยายก็ดีบูชาสักการะพระสูตรนี้ก็ดีชื่อว่าย่อมเป็นการบูชาสักการะในพุทธทั้งปวง ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตดูก่อนเทวราชณเบื้องอดีตภาคอสงไขยกับอันเป็นประมาณมิได้ในสมัยพุทธ บาลกาลแห่งพระผู้มีพระภาคผู้ทรงพระนาม ไภสัชยราชา พระองค์เป็นผู้ควรบูชาเป็นอรหันต์ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองและยังผู้อื่นให้รู้ตามได้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจารณะเป็นพระสุคตรู้แจ้งโลกเป็นบุรุษผู้เยี่ยมยอดไม่มีผู้ใดเปรียบ ทรงแสดงธรรมฝึกสอนสัตว์ดุจนายสารถีฝึกดุจดุจนรงชาติพระองค์เป็นศาสดาแห่ง เทพเทเทพทยดาและมนุษย์เป็นผู้ตื่นแล้วจากกิเลส สนิทาเป็นภควาโลกธาตุของสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นมีนามว่ามหายุหออลังการ กันนั้นมีชื่อว่าอลังการกัน พระชนมายุของสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นยี่สิบจุลกันขยายความผมยี่สิบจุลกันคือยี่สิบอายุของสุริยะจักรวาล ทรงมีสาวกสงฆ์สามสิบหกโกดลหุตขยายความผมสามสิบหกโกดลหุตคือสามสิบหกแสนล้านนะครับผมโพธิสัตว์สงฆ์อีกสิบสอง โกตินะผมขยายความครับผมสิบสองโกติคือ สิบสองโกติคือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับผม มีพระเจ้าจักรพรรดิราชทรงพระนามว่ารัชชัดทรงบริบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการมีอานุภาพแผ่ไป ในแผ่นดินของจตุรทิศของพระเจ้าจักรพรรดิราชนั้นมีโอรสหนึ่งพันองค์ล้วนสมบูรณ์สิริลักษณ์สง่างามแลมี วิริยภาพแก้วกล้า อาจสามารถข่มขี่ ศัตรูได้สมัยนั้นพระเจ้ารัชชาติพร้อมด้วยบริวารได้ถวายสักการะบูชา ในไพย ราชาตถาคตบริจาคสัพ พะเครื่องอุปโภคน้อมถวายแด่ สัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นเป็นระยะเวลาตลอดกาลนับได้ ห้ากัปนะผมขยายความ ขยายความนะผมห้ากัปคือห้าอายุโลกนะผมเมื่อพ้นห้ากัปแล้วพระเจ้า รัชชจึงมีพระดำริแก่โอรสทั้ง หนึ่งพัน องค์ว่า แม้พวกสูก็พึงบำเพ็ญจริยาเช่นเดียวกับตูให้บำเพ็ญเถิดสูทั้งปวง พึงยังจิตศรัทธาปสาทะอันลึกซึ้ง ให้ตั้งมั่นถวายสักการะ ขอขอขออภัยนะผมถวายสักการบูชาสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นเถิดลำดับนั้นพระองค์ทั้งหนึ่งหมื่นองค์ รับราชบริหารของราชบิดาแล้วต่างก็ถวายสักการะบูชา ไสสยราชาตถาคตตลอดกาลห้ากัปเมื่อบำเพ็ญทานบำเพ็ญเสร็จสิ้นแล้วจึงมีราชโอรสองค์หนึ่งนามว่าจันฉัตรเมื่อประทับอยู่องค์เดียวบังเกิดความ ปริวิตกขึ้นว่ายังจะมีการสักการะใดที่ยิ่งกว่าสักการะบูชาอันราชบิดาแลเราทั้งหลายได้บำเพ็ญอยู่อีกหรือไม่หนอ ครั้งนั้นด้วยอนุภาพด้วย พุทธานุภาพบันดาลบันดลให้มีสุรเสียงตอบของเทพ องค์หนึ่งเบื้อง สัพพรสถานว่าขยายความนะผมสัพพรสถานคือท้องฟ้านะผมดูก่อนราชบุตร การสักการะบูชาด้วยธรรมปฏิบัติ ประเสริฐยิ่งกว่า สักการะบูชาใดๆ ราชบุตรนั้นจึงถามว่าอะไรชื่อว่าเป็นธรรมปฏิบัติบูชาเล่า สัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นจึงตรัสว่า ดูก่อนราชบุตรอันธรรมปฏิบัติบูชานั้นคือในบรรดาพระสูตรอันสุขุมคัมภีร์ภาคซึ่งตถาคตทั้งหลายตรัสแสดงไว้แล้วอันโลกกล่าวคือชนทั้งปวงยากที่จะบังเกิดศรัทธายากที่จะน้อมรับเป็นธรรมอันประณีตละเอียดยากที่จะเห็นได้โดยง่ายเป็นธรรมอันบริสุทธิ์ปราศจากสิ่งเศร้าหมองมลทินใดๆมิใช่จะบรรลุถึงได้โดยอาศัยความตรึงนึกวิกาลปะ คะเนเอา เป็นเอ่อเป็นธรรมที่สงเคราะห์เข้าอยู่ในโพธิสัตธรรม ปิกลอันธานีมุทระขยายความผม ธารณีมุทระสิ่งที่ทรงไว้มี สี่อย่างคือ ธรรม ธรณี ได้แก่การสดับ จำทรงสัทธรรมไม่หลงลืม สอง อัตถธารณีได้แก่การทรงเอาไว้ในอัครสแห่งสัจธรรม สาม มนตาธรณีได้แก่อาศัยอำนาจสมาธิจิตปรุงแต่งมนต์อันประกอบด้วยอานุภาพขึ้น สี่ กสันติธรณีได้แก่ความที่ สามารถ อดทนตั้งมั่นอยู่ใน ตัต ตะวธรรมโดยไม่บังเกิดความเบื่อหน่าย ตากำหนดแน่นอนลงไปแล้วเป็นธรรมอันนำไปสู่อนิวนิยภูมิขยายความนะครับผมอนิวนิยภูมิคือภูมิที่ไม่เวียนกลับมาอีกนะผมไปยังปานมิตาหกขยายความผมปานมิตาหกคือหนึ่งทานสองศีลสามกสันตินะครับผมขันตินะผม สี่วิริยะห้าสมาธิหกปัญญา ประกาศให้สำเร็จเป็นปรมัตถวิภัชธรรมขยายความนะผม ปรมัตถวิภัชธรรมคือธรรมอันเป็นความจริงนะครับผม ธรรมอันเป็นความจริงที่สุดนะผมอนุโลมสู่โพธิญาณธรรมเป็นพระสูตรซึ่งอยู่เหนือบรรดาสูตรทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมนี้ย่อมเข้าสู่ภูมิแห่งมหาเมตตามหากรุณาเว้นจากสัพพกิจของมารกับทั้งปราศจาก มิจฉาทิฏฐิทั้งปวงอีกด้วยเป็นธรรมอนุโลมนับเนื่องในเหตุปัจจัยไม่มีตัวตนไม่มีบุคคลไม่มีสัตว์ไม่มีชีวะเป็นสุญญตาอนิมิตะอปนิหิตะ อนุตปาทะสามารถยังสรรพสัตว์ ให้ได้นั่งเหนือปรมัตถพิเศษ สัมโพธิบัลลังก์แล้ว แลยัง ทำจักให้หมุนอันปวงเทพนาคยักษ์คนธรรมเป็นต้น ถวายดุษฎีสรรเสริญอันหนึ่งเป็นธรรมยังสรรพสัตว์ให้เข้าสู่พุทธธรรมปีฎก เป็นธรรมซึ่งรวบรวมเอาไว้ซึ่ง ปรัชญาญาณของสัพพบัณฑิต อารชน ไว้ ซึ่งขออภัยครับผมเป็นธรรมซึ่งแสดง มรรคจริยาแห่งโพธิสัตว์ทั้งหลายอาศัย อัฏฐาแห่ง ตัตตวธรรม ขยายความนะครับผม ตัตตวธรรมคือตัวตนแห่งธรรม เป็นที่ตั้ง ประกาศแจกแจงให้เรื่องอนิจจตะ ทุกขตะ สุญญตะ อนันตา และธรรมอันเป็นที่ ดับสนิทของทั้งปวง เป็นธรรมอันสามารถช่วยกอบกู้สัตว์ผู้ สลีวิบัติให้พ้นจากความวิบัตินั้นได้ สามารถยัง พวงพา หิรัติ พาแลผู้ที่หนาด้วยอภิยาวิโส โรภะ ให้คั่งคราม เป็นธรรมซึ่งสัมมาสัมพุทธะและ อริยชนทั้งหลายอนุโมทนาดุษฎี เป็นธรรมหันหลังให้แก่ชาติทุกข์มรณะทุกข์ประกาศซึ่งความสุขของนิพพาน อันหนึ่งเป็นธรรมอันพุทธะในตีการทั่วทศทิศทรงแสดงประกาศแล้วผู้ใดได้สดับซึ่งพระสูตรอันมี ในดังพันธนามานี้บังเกิดจิตศรัทธาและเข้าใจน้อมรับดำรง ไว้แล สวดสาธยายนะครับผมแล้วก็ตลอดทั้งยังใช้กำลังแห่งอุบายสโลกอธิบายแสดงจำแนกแจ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 งธรรมนั้นแก่สรรพสัตว์ เมื่อเป็นผู้พิทักษ์ธรรมโดยประการฉะนี้ย่อมชื่อว่าได้ปฏิบัติธรรมสการะบูชาอันหนึ่งผู้ใดสามารถปฏิบัติธรรมตามที่กล่าวมาอนุโลมเป็นไปตามหลักปฏิจจสมุติบาทเว้นจากปวงมิจฉาทิฏฐิเสียได้บรรลุอนุตตรปาทธรรมกสันติ กำหนดแน่ชัดลงไปได้ว่า ธรรมทั้งปวงนั้นไม่มีอันตมันไม่มีสัตว์แต่ก็ไม่บังเกิดความกีดข้องโต้แย้งในเรื่องของเหตุปัจจัยบุญวิบากของกรรมเช่นนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้พ้นความเอ่อเป็นผู้พ้นแล้วจากความเอ่อยึดถือในเรื่องตนแลของของตนผู้นั้นย่อมมีอัฏฐะอัฏฐะเป็นปฏิสรณะไม่ถือเอาวจโลกโวหารเป็นปฏิสรณะย่อมมีปัญญาเป็นสรณะไม่ถือเอาวิญญาทางอายตนะเป็นปฏิสรณะย่อมมีพระสูตร ประเภทนิปริยยธรรมนะผมขยายความผมนิปริยยธรรมคือธรรมที่ไม่อ้อมค้อมนะครับผมเป็นปฏิสรณะไม่ถือเอาพระสูตรประเภทปริยธรรมเป็นปฏิสรณะย่อมมีธรรมเป็นปฏิสรณะไม่ถือเอาบุคคลเป็น ปฏิสารณะขยายความนะผม ปฏิสารณะ คือ หนึ่ง หลักปฏิสารณะนี้เป็นหลักสำคัญของฝ่ายมหายาน จัดเป็นแว่นธรรมสำ เอ่อ สำหรับ ส่องตรวจดู สัทธรรมที่แท้จริงด้วยข้อแรก ความหมายว่าเรื่องภาษาโอหารเป็นเรื่องของบัญญัติไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลง เรียกร้องร้องเรียกนะผมอย่างไรก็ได้ แต่ขอสำคัญอยู่ที่เนื้อความ เช่นคำว่านิโรธก็เป็นภาษาชาวบ้านธรรมดา แปลว่าดับ แต่เมื่อใช้ในทางธรรมหมายถึงสภาพพ้นความทุกข์พ้นกิเลส อิสระจาก กรขันธ์ห้า เราจึงต้องเอ่อถือเนื้อความเป็นใหญ่ว่าโอหารบัญญัติ สอง เนื่องด้วยความรู้ทางอายตนะอาจหลอกเราได้ เช่นคนเดินไปในที่มืด เหยียบเชือกสำคัญ คิดว่างู เลยตกใจกลัวถึงนอนป่วยก็มี อารมณ์โลกเป็นเรื่องของมารยาที่แสดงหลอกเรา ฉะนั้นจึงถือเอาความจริงของความรู้อายตนะ ย่อมไม่แน่แท้สู่ สติปัญญา กล่าวคือ วิปัสสนาปัญญา ซึ่งสามารถ เพ่งมารยาออกเสียให้ออกเสียไม่ได้นะครับผม สาม ฝ่ายมหายานถือว่าบรรดาสัจธรรมซึ่งพระบรมศาสดาแสดงประทานไว้แก่เวไนยสัตว์นั้น ย่อมแสดงให้เหมาะแก่อินทรีย์อุปนิสัย ขั้นภูมิแห่งสัตว์ จึงมีประเภท ปริยายธรรมกล่าวกล่าวคือธรรมซึ่งยังต้องขยายความหรือยังมีในที่เหลืออีก เช่นหลักธรรมที่ว่าด้วยเรื่องการประพฤติธรรมเพื่อบรรลุ สุข เยี่ยงโลกีชนเป็นต้น ทรงแสดงแก่สัตว์ยังมีภูมิอินทรีย์อ่อน ส่วนสัตว์ซึ่งมีอินทรีย์สูง กล้าแล้ว ทรงแสดงปรมัตถธรรมชี้ให้เห็นความเป็นมารยาของโลก มีชื่อว่า นินปริยธรรม คือ ธรรมที่ไม่มีในที่ต้องไขว่คว้ากันอีก เป็นการแสดงถึงแก่นสูงสุดของพุทธศาสนา สี่ ทางมหายานนับถือความถูกต้องเหตุผลเป็นสำคัญ หลักธรรมจะเป็น ใครกล่าวก็ตาม ถ้าชอบด้วยเหตุผล เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแล้ว ก็ให้ถือเป็นหลัก ปฏิบัติได้ อันที่จริงทั้ง สี่ข้อนี้ก็มีในอยู่ในหลักพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ซึ่งจะถูกพูดถึงก็ต้อง ว่าเป็นหลัก การของพุทธศาสนานั่นเอง ไม่ใช่ของฝ่ายเถรวาทฝ่ายมหายาน เป็นผู้รู้แจ้งอนุโลมเป็นไปในยถาภูมิธรรมลักษณะขยายความผมยถาภูมิธรรมลักษณะคือเห็นธรรมตามความเป็นจริงปราศจากการเข้ามาปราศจากคติมุ่งไปอวิชชาย่อมนิโรธไปในที่สุดเพราะเหตุผล สังขารทั้งปวงก็ย่อมนิโรธไปในที่สุดแม้จนชาติความเกิดในย่อมนิโรธไปในที่สุด ชรามรณะก็ย่อมนิโรธไปในที่สุดกล่าวคือทั้งหมดเป็นสุญญตาปราศจากสภาวะเกิดขึ้นหรือดับไปผู้ใดมาเพ่งพิจารณาอยู่อย่างนี้ก็ย่อมรู้ชัดว่า อันปฏิจจสมุปบาทสิบสองนั้นปราศจาก อันตลักษณะไม่เกิดอุปาทถลักษณะ ขึ้นอีก ผู้ซึ่งกระทำเช่นนี้แลชื่อว่าเป็นผู้บูชาตถาคตด้วยธรรมปฏิบัติบูชาอันสูงสุดพระบรมศาสดาแสดงความอนุสนติ กับท้าววาสนาต่อไปขยายความผมอนุสนติคือต่อเนื่องนะครับผม เมื่อราชบุตรจันฉัตรได้สดับสัพพธรรมจาก ไภสัชยราชาพุทธะแล้วก็ได้บรรลุมาทุตากสันติธรรมขยายความผมมาทุตากสันติธรรมคือมีใจ อ้ออ่อนน้อมนะครับผมครั้งแล้วราชบุตรจึง เปล่งรัต อลังการซึ่งประดับสรี รากรออกน้อมถวายบูชาแด่พุทธพระองค์นั้นพร้อมทั้งกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคในการเมื่อพระองค์ดับขันธปรินิพพานไปแล้วข้าพระองค์จะบำเพ็ญธรรมปฏิบัติบูชาอภิบาลรักษา สัทธรรมขออนุภาพของพระองค์ โปรดได้คุ้มครองให้ธรรมปฏิบัติบูชานั้นได้สถาปนาขึ้นสำเร็จให้ข้าพระองค์สามารถกำราบ มารภัยและบำเพ็ญโพธิสัตว์จริยาได้ลุล่วง พระพุทธเจ้าข้า ไภสัชยราชาพุทธทรงกำหนดรู้วาระจิตอันลึกซึ้งตั้งมั่นของราชบุตรนั้นแล้วจึงตัดพยากรณ์เพื่อเป็น สักขีว่าในอนาคตการเธอจะได้อภิบาลรักษาสัทธรรมนครเป็นแท้ดูก่อนเทวราชครั้งนั้นราชบุตรจันฉัตรได้มีดวงธรรมจักษุอันบริสุทธิ์นะทั้งยังได้รับ ลัทยาเทพุทธ พยากรณ์เช่นนี้ เธอเป็นผู้มีศรัทธาออกบัญชาแล้ว ได้เพียงอบรมกุศลธรรมอยู่โดยการไม่นานเลย ก็ได้บรรลุอภิญาณทั้งห้า เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยโพธิสัตธรรมวิถี บรรลุ บรรลุธรณีมีปฏิญาณโกศลไม่ ข้องขัด ครั้งเมื่อไภสัชราชาพุทธดับขันปรินิพพานแล้ว เธอก็ได้อาศัยกำลังแห่งอภิญาธรณีและปฏิญาณโกศลนั้น ยังทำจากของไภสัชยราชาตถาคตให้แพร่หลายออกไปตลอดกาลนานเต็มสิบ จุลกันครับผมสิบจุลกันคือสิบอายุของสุริยะจักรวาลนะผม พิสุทธิ์ จันฉัตรได้อภิบาลรักษาสัทธรรมด้วยความภาคเพียรในชาตินั้นเธอได้โปรดชนนับจำนวนแสนโกติ ให้ตั้งอยู่ในภูมิที่ไม่ เสื่อม จากอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและยังมีชนอีก สิบห้าณหุต ขยายความผมสิบห้านหุตคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผมประมาณนี้ มีจิตมุ่งต่อ อรหันตภูมิปัจเจก โพธิภูมิยังสรรพสัตว์ไม่มีประมาณได้อุบัติในโลกสวรรค์ ดูก่อนเทวราช รัชฉัตรในสมัยนั้นมิใช่ผู้ใดอื่นไกลหนอที่แท้ก็คือท่านผู้ได้บรรลุโพธิญาณในปัจจุบันทรงพระนามว่า ลัท โชติปภาตถาคตนั่นเองและราชโอรส หนึ่งพัน องค์นั้นก็คือสัมมาสัมพุทธะ หนึ่งพัน องค์ใน ในภัทรกัปนี้นับตั้งแต่กกุสันทพุทธะเป็นปฐมจวบถึงตถาคตองค์ดำรัสสุดทรงพระนามว่าลุจิ ส่วนพิสุทธิ์จันฉัตรนั้นก็คือเราตถาคตนั่นเองด้วยประการ ฉะนั้นแล เทวราชพระองค์พึงกำหนด สาระสำคัญในเรื่องนี้ว่าในบรรดาสักการะบูชาทั้งหลายนั้นธรรมปฏิบัติบูชาเป็น สักการะบูชาอันเยียบยอดประเสริฐที่สุดไม่มีสิ่งใดเปรียบ เพราะเหตุนั้นเทวราชพระองค์พึงบูชาตถาคตด้วยธรรมปฏิบัติบูชาเทิน ปริเฉทที่ สิบสาม ธรรมปฏิบัติบูชาวรรคจบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาต่อปริเฉทที่ สิบสี่ ธรรมทายาวรรคนะผม ก็คือบทนี้เป็นบทที่สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะผม ช่วงแรกๆก็จะมีเสียงแทรกก็คือลมมันแรงนะผม ก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับบิมบรมครูครูบาอาจารย์ทุกองค์โปรดเมตตาประทานไปเสริมเติมยาให้กับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณมากนะครับผมที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมา ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ